วันนี้ครูส้มจะมาให้ประโยคภาษาอังกฤษที่เราอยากจะแสดงถึงความห่วงใย ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าไกลตัว ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความห่วงใยแบบทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ มีประโยคที่สามารถพูดได้มากมายหลายแบบ นอกจากจะพูดว่า I'm worried about you พูดได้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมเตรียมปากกาจดนะคะ ประโยคที่พูดได้แบบตรงๆเลยว่าฉันห่วงคุณนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ care care I do care about you หรือสั้นกว่านั้นก็คือ I care about you ดูตรงนี้ไม่ได้แปลว่าทำนะคะ แต่อยากจะเน้นย้ำว่ามันคือความรู้สึกห่วงใยจริงๆ ดังนั้นเลือกได้เลยค่ะ ระหว่าง I do care about you หรือ I care about you แต่ถ้าความห่วงใยนั้นมันกลายเป็นความกังวลนะคะ ใช้คำว่า worried worried คำว่า worried ตรงนี้ต้องตามหลัง verb to be ดังนั้น I ใช้กับ am I am worried about you ใช้ I am worried you ยังไม่ถูกสักทีเดียวนะคะ ต้องมาคำว่า about I'm worried about you I'm worried about you แต่ถ้าจะตัด am ออกนะคะ ใช้คำว่า worry แทน นักเรียนเลือกได้ระหว่าง I'm worried about you กับ I worry about you มีอีกคำหนึ่งคำว่า concerned concerned ไม่ใช่ concerned นะคะ ตรงนี้เป็น adjective ดังนั้นขึ้นชื่อว่าเป็น adjective ต้องมากับ verb to be I'm concerned about you I'm concerned about you นั่นคือการบอกถึงความกังวลแบบตรงๆว่าฉันห่วงฉันแคร์ แต่ถ้าเกิดบอกแบบอ้อมๆนะคะว่าระวังตัวหน่อยนะ พูดได้ดังนี้ค่ะ Be careful Be careful ระวังตัวหน่อยนะ Be safe Be safe ขอให้ปลอดภัยนะ Don't do anything I wouldn't do Don't do anything I wouldn't do อย่าทำอะไรที่ฉันจะไม่ทำเด็ดขาด ก็ประมาณว่าอะไรที่ไม่ควรจะทำอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกันน่ะ อย่าไปทำนะ อย่าเสี่ยงนะ นั่นเองค่ะ Don't do anything silly Don't do anything silly silly ตรงนี้แปลว่า crazy หรือว่าทำอะไรงี่เง่า โดยที่ไม่คิดไม่ไตร่ตรอง อย่าทำอะไรงี่เง่า อย่าทำอะไรเป็นเด็กไปล่ะ ช่วงนี้หลายคนก็ต้อง work from home work from home ใช่ว่าจะสบาย เพราะโหมมากเกินไปก็ไม่ดี บอกเพื่อนไปว่า don't work too hard Don't overwork yourself Don't work too hard Don't overwork yourself อย่าทำงานโหมมากเกินไปล่ะ Get a lot of rest Get a lot of rest พักผ่อนเยอะๆหน่อยนะ Go easy on yourself Go easy on yourself นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ อย่าโหมมากเกินไป มากไปกว่านั้นยังให้กำลังใจโดยบอกว่าฉันจะอยู่ข้างๆคุณ ฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งคุณไปไหน พูดได้ดังนี้ค่ะ I will always be by your side ฉันจะอยู่ข้างๆคุณอยู่เสมอไม่ทิ้งไปไหน I'll be there for you I'll be there for you. There ก็คือที่นั่น แต่ไม่ต้องถามต่อนะคะว่าจะไปอยู่ไหน ก็ประมาณว่าฉันเนี่ยจะอยู่ข้างคุณนั่นแหละค่ะ I'm behind you all the way. I'm behind you all the way. ฉันจะอยู่ข้างหลังคุณสุดทางเลย อันนี้แปลตรงก็จะงงนิดนึงนะคะ ก็ประมาณว่าฉันเนี่ยจะคอย back up คุณ คอยเป็นกำลังใจ support คุณตลอดไปเลย all the way ก็คือไม่ทิ้งกันระหว่างทาง จะเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเองค่ะ นอกจากคำว่า behind ยังใช้คำว่า I'm with you. I'm with you all the way. ฉันจะอยู่กับคุณอยู่ตลอดเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ เพื่อนเราบางคนนะคะ ในช่วงวิกฤตแบบนี้ เขาก็จะกังวลในหลาย ๆ อย่าง กังวลเรื่องของงาน กังวลเรื่องของเพื่อนร่วมงานบ้าง กังวลเรื่องของเจ้านาย หรือว่ายอดขายของบริษัทไม่ได้ตามเป้า อาจจะโหมไป เราก็เลยบอกว่า put yourself first. Put yourself first. เอาตัวเองไปวางไว้ก่อน ไม่ใช่นะคะ คือประมาณว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน ให้นึกถึงตัวเองเป็นหลักก่อน ถ้าตัวเองไม่รอดแล้วจะไปช่วยให้คนอื่นรอดได้อย่างไรเล่า พูดถึงเรื่องสุขภาพต้องเกี่ยวข้องกับอาหารการกินใช่ไหมคะ รักษาสุขภาพด้วยล่ะ Stay healthy. Stay ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอยู่อาศัยนะคะ Stay ตามด้วย adjective แปลว่าให้มีอาการแบบนั้นต่อไป ก็ประมาณว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะ Stay healthy. Stay out of trouble. Stay out of trouble. อยู่ห่างๆจากปัญหาล่ะ ก็ประมาณว่าอะไรที่มันดูวุ่นวายหรือมีปัญหาปวดหัว ก็อย่าเอาตัวเข้าไปพัวพันกับมันละกัน ฉันอาจจะไปดูแลเธอใกล้ๆไม่ได้ เธอต้องดูแลตัวเองดีๆล่ะ Take care of yourself. Take care of yourself. ตรงนี้อย่าใช้ผิดนะคะ ถ้าไม่มี of นี่จะผิดนะ ถามว่าเข้าใจไหมฝรั่งเข้าใจค่ะ แต่มันไม่ถูกซะทีเดียว Take care พูดได้เช่น take care แต่ถ้าจะให้ดูแลตัวเองก็ต้องเอา of มาคั่นไว้ Take care of yourself. If you take care of yourself, I will take care of myself. มี of เสมอนะคะ There's nothing to worry about. There's nothing to worry about. อย่าห่วงอย่ากังวลไปเลย ไม่ต้องห่วงฉันหรอก You don't have to be worried about me. You don't have to be concerned about me. You don't have to worry about me. อย่าห่วงฉันเลยฉันโตแล้วฉันดูแลตัวเองได้ และนั่นคือประโยคที่เอาไว้ใช้บอกคนใกล้และไกลตัวนะคะว่าไม่ควรจะกังวลมากจนเกินไป และไม่ต้องห่วงฉันนะคะ เพราะฉันดูแลตัวเองได้ และควิสท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าอยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงแบบสั้นๆ จะพูดได้ยังไงคะ เม้นมาระหว่าง หนึ่ง no worries มี s หรือ สอง no worry ถ้าเกิดตอบถูกครูกด love ถ้าเกิดตอบผิดกด like ให้สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า Bye.